สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรมือใหม่นะคะ วันนี้ก็เป็นคลองถมวันพฤหัสบดีนะคะคลองถมตอนเย็นๆนะคะ วันนี้บรรยากาศนะคะ ชุ่มฉ่ำเลยนะคะ ถนนนี่เปียกเลยนะคะ ฝนก็ตกนะคะ วันนี้ฟ้ามืดทั้งวันเลยนะคะ มีฝนปรอยๆนะคะ วันนี้ขายจนตลาดเลิกเลยนะคะ ฝนไม่ยอมหยุดเลยนะคะ แต่ลูกค้าก็พอมีเดินบ้างนะคะ วันนี้ก็ยังดีนะคะ ไม่มีลมนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ร้านของเรานะคะ วันนี้ก็ขึ้นมาเยอะพอสมควรนะคะ ก็มีโอกาสพอได้ลุ้นนะคะ เพราะว่าก็ลูกค้าก็เดินนะคะ ฝนก็ตกปรอยๆไม่หนักนะคะ บางทีก็พอเดินเปียกๆก็มีนะคะ วันนี้แม่ค้าของเราก็สู้ๆกันทั้งนั้นเลยนะคะ ร้านอาหารร้านผลไม้นี่เกือบเต็มถนนเลยนะคะ แต่ร้านเสื้อผ้านี้ก็อาจจะไม่มานะคะ เพราะว่าเขาจะวางของยากนะคะ ค่ะเนี่ยค่ะ ข้างหลังเราไม่มีแม่ค้าเลยนะคะ วันนี้ปกติก็จะเป็นร้านเสื้อผ้านะคะ วันนี้เราก็เก็บบรรยากาศมาฝากนะคะเนี่ยค่ะท้องฟ้ามืดครึ้มอย่างนี้เลยนะคะ ไม่รู้ว่าวันศุกร์นี้เราจะรอดหรือเปล่านะคะ ส่วนวันนี้เราเจอเต็มๆเลยนะคะ ก็หมดอยู่ที่ 15 โลนะคะ วันนี้ก็ดีกว่าไม่มานะคะ ก็เก็บบรรยากาศคลิปสั้นๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ วันศุกร์นี้น่าจะไม่ได้ทำอะไรนะคะ เตรียมของไปขายอย่างเดียวเลยล่ะค่ะ แล้วเจอกันใหม่นัดหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ